สวัสดีเพื่อนๆที่รักของแอดนะคะ วันนี้มาพบกับแอดกำนันอีกแล้วนะคะ ในช่องแนวทางทำกิน My Way Official นะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายกับเรื่องสูตรหวยลาวกันนะ เพื่อนๆมีหลายคนสงสัยมานะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ อยากที่ถามว่าสูตรนี้เอามาจากไหนอะไรยังไงนะอ่ะวันนี้แอดจะมาคลายความสงสัยกับสูตรนี้นะคะ ว่าคิดยังไงเนาะทำไมแอดมีเลขศูนย์มาได้นะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะมาพาเพื่อนๆทำนะคะ แล้วก็ดูกันว่าเอามาจากไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จแล้วแอดก็จะทำหวยลาวต่อให้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเราไปดูกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่ต้องมีสปอนเซอร์วันนี้เอากันเลย <laughs> เอาเลยเนาะเริ่มเลย จะได้ไม่เสียเวลาอ่ะหลายคนสงสัยนะคะ ตามคอมเมนต์นะคะว่าเลขศูนย์เอามาจากไหนนะคะ แล้วก็มีพี่มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะอยากทราบว่าสูตรนี้คิดยังไงเนาะสูตรนี้เป็นสูตรคูณ 15% นะคะเพื่อนๆ 15% แอดเคยลงคลิปให้แล้วว่าคูณยังไง แล้วก็การหาตัวเลขคำนวณออกมาให้ได้ 5 ตัวหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับสูตรนี้พี่จะเอา 5 ตัวหรือพี่จะเอา 4 ตัวแค่พี่ทำได้ก็แล้วแต่ตัวพี่เองนะคะ แต่ส่วนตัวแอดนะคะโดยตรงก็คือถ้าเอาสูตรนี้ไปทำสำหรับการเล่นปักแอดก็จะหา 5 ตัวนะคะสำหรับการเล่นหวยลาวถ้าไม่ได้ 5 ตัวจริงๆแอดก็จะเอาแค่ตัวที่แอดได้ก็คือ 4 ตัวนะคะคือ 4 ตัวเอาไปแทงหวยลาว เพราะว่าถ้าเป็นหวยลาวนะแอดไม่อยากจับ 5 ตัว เพราะอะไรยังรู้ไหมคะ เพราะว่าหวยลาวอ่ะมันมีแค่ 4 ตัวเองแอดเลยไม่อยากหาตัวที่ 5 เข้ามาเพิ่ม เพื่อจะเพิ่มเป็นรายจ่ายในการซื้อนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ <laughs> ทำไมมันได้ 4 ตัว เพราะตอนที่แอดสอนมันต้องหามา 5 ตัวนะคะ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ว่าทำไมถึงได้ 4 ตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวลิ้นพันก่อนนะเพื่อนๆอ่ะของผลลัพธ์นี้นะคะ ตอนนั้นนะงวดนั้นนะคะ วันที่10 12เนาะรอบวันที่ 12 นะคะ ผลมันออก 88348 นะคะ เราก็เอา 88348 ตั้งขึ้นมานะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เอาหวยบน 3 ตัวบนขึ้นก่อนนะ แล้วก็ตามด้วย 2 ตัวล่างก็จะเป็น 48 แบบนี้คูณด้วย 15% นะคะ ผลที่ออกมาก็คือเลขมันจะได้ตัวนี้นะคะ 1 3 จุด252แบบนี้ เอ้ยไม่ใช่13แบบนี้นะ จุด252.2แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันได้แบบนี้เพื่อนๆ13252.2แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะไปทำใบใหม่เลยเนาะมันจะได้ไม่ดูลกๆเดี๋ยวทำใบใหม่กัน อ่ะใบใหม่นะ เราจะเอาผลลัพธ์มาเลยนะคะ13252แล้วจุด2นะคะเพื่อนๆมันจะออกมาประมาณนี้นะคะ สูตรนี้แอดเคยบอกว่าตัวข้างหน้าเนี่ย ให้บวกกันเนาะสูตรนี้เราเอาไปแทงปักเนาะเราก็หา5ตัว7ตัวอ่ะเราเอาไปบวกกันนะคะมันจะได้เท่ากับ4นะเพื่อนๆนี่นะคะ4ก็คือเอามาจากนี้จากตรงนี้เราก็เอาลงมาตรงนี้เป็น4นะคะแล้วเราเอา2ลงมาอ่ะแล้วเราเอา5ลงมามันได้แค่นี้มันได้แค่3ตัวนะเพื่อนๆมันได้แค่3ตัวนะคะทีนี้แอดก็ทำเหมือนที่แอดบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าให้เราดู ตัวเลขที่อยู่ใน วงกลมที่เราทำได้ก่อนแล้วก็ ถ้าเราหาไม่ได้จากตรงนี้ก็ค่อยบวกหมายถึงว่าให้เรามองในกลุ่มนี้ก่อนว่าตัวไหนที่มีสิทธิ์เป็นไปได้สำหรับเลขตัวต่อไปนะคะก็คือ5มีสิทธิ์เป็นอะไรได้5มันมีสิทธิ์เป็น2อันนี้ก็คือยึดเลขสัมพันธ์เลขตรงข้ามด้วยนะเพื่อนๆอันนี้ที่แอดทำก็คือยึดเลขสัมพันธ์และเลขตรงข้ามนะคะ5กับ2เนี่ยมันตัวเดียวกันเพื่อนๆมันก็ทำออกมาไม่ได้เพราะว่ามันมาทั้งคู่แล้วและทีเนี้ยแอดก็ ย้อน ขึ้นไปอีกหนึ่งตัวว่า4โอเค แล้วอะไรที่มันจะเป็น4ได้อะไรที่มันเป็นเลขสัมพันธ์กับ4อะไรที่มันตรงข้ามกับ4ส่วนตัวแอดในศาสตร์แอดนะคะก็จะเป็นเลข0เพื่อนๆนี่แหละค่ะก็คือ สาเหตุที่ได้0มาก็คือมาจากตรงนี้นะคะจากเลขสัมพันธ์หรือว่าเลขตรงข้ามนะคะเพื่อนๆแอดจะมองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักก่อนนะคะหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีแบบนี้มา แบบนี้นะคะ4ตัว ถ้าจะหา5ตัวเนาะอันนี้คือไม่ได้จะ เฉพาะเจาะจงแค่ลาวหมายถึงว่าถ้าเพื่อนเอาถ้าเพื่อนๆเอาสูตรนี้ไปใช้กับอันอื่นนะ ไปใช้กับการแทงอย่างอื่นไม่ใช่หวยลาวก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ ดูตัวนี้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะตัวไหนแทนตัวไหนเป็นเลขตรงข้าม อ้าวมันไม่ได้เพราะ4กับ0มันอันเดียวกันนะคะในศาสตร์ของแอดนะแล้ว5ล่ะ5กับ2มันไม่ได้อีกเพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันทีเนี้ยถ้าไม่ได้ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องมานับจากตรงนี้ไปเพิ่มเป็น1แบบนี้นะคะก็จะได้เลขครบ5ตัวแบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้นะคะก็เลย เป็นที่มาของเลข0เนาะการคำนวณสูตรนี้ก็แบบนี้นะคะบวกตรงนี้แล้วก็ ยกเลขลงมา แล้วทีเนี้ยวันนั้นที่แอดวางนะคะ มันจะมี 4 2 5 0 แล้วก็ขีดด้วย 3 นะคะ แบบนี้เนาะถ้าถามว่า 3 มาจากไหน อันนี้แอดก็บอกแล้ววันนั้นว่า 3 ก็คือเลขที่แอดชอบนะเพื่อนๆแอดชอบเสริมเข้าไปนิดนึง เพราะว่าเลข 3 แอดชอบนะคะเพราะ ชอบส่วนตัวเนาะแอดก็เลยเสริมเข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาแล้วก็การคำนวณนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะอ่ะ เราจะไปดูลาวกันสำหรับวันนี้วันที่17นะคะ หวยลาววันที่17อ่ะ17เดือน6นะคะ67โอ้โหแป๊บๆจะสิ้นเดือนอีกแล้วเพื่อนๆเนาะไวมาก วันนี้นะคะสูตรนี้ที่ทำได้นะคะจะออกมาเป็นเลขตัวนี้นะเพื่อนๆ892.5นี่นะคะ892.5นะคะฟันธงไหม ไม่เอาเนาะฟันธงเดี๋ยวมันจะพลาดนะคะเพื่อนๆไม่อยากฟันธงนะเพื่อนๆไม่อยากฟันธงอ่ะ89นะคะ82นะคะ85ประมาณนี้นะเพื่อนๆ89 82 85แล้วก็92 95ตัวเดิมนะคะ แล้วก็25มีเบิ้ลแน่นอนวันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะพอเลข95มานะคะมีเบิ้ลแน่นอน88 99 22 55เลขนี้นะคะ ตัวนี้ มีสิทธิ์มานะ ตัวนี้มีสิทธิ์มาตัวนี้มีสิทธิ์มานะคะ6กับ9มันตัวเดียวกันนะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันอาจจะนะอาจจะมี65เข้ามาเสริมนะคะเพื่อนๆอาจจะมี65เข้ามาเสริมเนาะ25 65 25เอาให้แค่นี้นะสำหรับตัวเจาะนะคะให้แค่นี้สำหรับตัวเจาะ สำหรับตัวเจาะให้แค่นี้มันออกมา50 52ถูกโอเค โอเค952นะเพื่อนๆหรืออาจจะเป็น99 22 55เลขอาจจะมาตองพิเศษประมาณนี้นะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะสำหรับหวยลาววันนี้นะก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมันได้ประมาณนี้พี่เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาบวกลบคูณหารอะไรมาแล้วเพราะว่ามันลงมา4ตัวแล้วนะคะมันลงมาให้เรา4ตัวแล้วเนาะหวังว่า คลิปนี้นะคะสูตรนี้การ คลายความสงสัยนี้จะเป็นผลประโยชน์จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ให้เพื่อนๆนะคะ เล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตังค์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้วันนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ